สบายดี เช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ครับ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับผญาอีสาน วันนี้พี่โย่งขอเสนอคำว่า วาสนาเคยสร้าง กองบุญชาติก่อน เคยได้เก็บดอกไม้ในต้นฮ่วมกอซั้นแหล้ว ก็หมายความว่า เคยทำบุญร่วมกันมาก่อน ชาตินี้อาจจะได้อยู่ด้วยกัน สอนให้รู้จักทำบุญนั่นเอง สาระดีๆ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนรู้นะครับ หากสงสัยหรืออยากซักถามก็คอมเมนต์มาใต้คลิปของพี่โย่งนี้ได้เลย พบกันใหม่ อี พี หน้า โชคดีมีความสุขทุกคนครับ บ๊ายบาย